ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด ยื่นสัญญาใหม่โกนาเต้และ JulianDraxler รำลึกถ้าได้ย้ายมาแอนฟิลด์ ผลพวงจากความพ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นนัดแรกภายใต้การคุมทีมของ ArneSlot ยังคงดำเนินต่อไป ขณะที่ JulianDraxler อดีตเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลรำลึกถึงการปฏิเสธโอกาสย้ายมายังแอนฟิลด์เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว หัวข้อข่าวลิเวอร์พูลหลักในวันนี้ ครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลเคยพยายามคว้าตัว JulianDraxler จากวอฟสบวร์กโดย JurgenKlopp ต้องการเสริมแนวรุกในปี 2016 ตอนนั้นเขาถูกตั้งค่าตัวไว้สูง และเป็นที่ต้องการของทั้งอาร์เซนอลและ PSG ซึ่งสุดท้ายเป็น PSG ที่คว้าตัวเข้าไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 35.58 ล้านปอนด์ดรักซ์เลอร์เป็นหนึ่งในผู้เล่นชาวเยอรมันที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่ง และปัจจุบันในวัย 32 ปี เขาได้กล่าวถึง การที่เขายังคงนึกสงสัยอยู่เป็นครั้งคราว เกี่ยวกับการพลาดโอกาสร่วมงานกับคล็อปที่แอนฟิลด์เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว เขากล่าวกับสปอร์ตบิลเมื่อถูกถามว่าเขาจะตัดสินใจแตกต่างออกไปหรือไม่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาบอกว่าผมเคยสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าผมไม่ได้ย้ายจากวอฟสบวกไปปารีสแต่ไปหา JurgenKlopp ที่ลิเวอร์พูลแทน เขากล่าว อันนี้ก็ข่าวเล่ามานะฮะ เขามีโอกาสเช่นนั้นถึงอย่างนั้นผมก็มีความสุข ผมยอมรับการตัดสินใจของตัวเองนะเรื่องนี้ไม่ได้จบลงด้วยความเลวร้ายสำหรับทั้งดรักซ์เลอร์และลิเวอร์พูลเนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างก็คว้าแชมป์มาครองได้มากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากผู้เล่นบางคนที่เคยปฏิเสธ หงส์แดงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข่าวลิเวอร์พูลอื่นวันนี้ IbrahimaKonate อาจไม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่าสมควรได้รับสัญญาใหม่มูลค่าสูง แต่มีรายงานว่าลิเวอร์พูลมั่นใจที่จะต่อสัญญากับเขาหลังจากได้ยื่นสัญญาใหม่ไปแล้ว JamieCarragher ได้นำเสนอแนวคิดที่ยากจะปฏิเสธ โดยเรียกร้องให้สล็อตพาลิเวอร์พูลกลับไปเป็นเหมือนเดิม ด้วยการจัดผู้เล่นตัวจริง ได้เวลากลับสู่พื้นฐานแล้ว Alisson จะพลาดลงสนาม 56 เกมให้ลิเวอร์พูลเนื่องจากอาการบาดเจ็บเป็นตัวเลขที่น่ากังวล และอาจเพิ่มขึ้นอีก หากมีข่าวร้ายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บล่าสุดของเขา อย่างน้อยทีมก็มีผู้สืบสานตำแหน่งอยู่แล้ว โจโกเนส มีโอกาสสูงที่จะย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ตามที่คาลซิโอเมอร์กาโตสื่อของอิตาลีได้กล่าวอ้าง จะบอกพวกเขาอย่างไรดีว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเซ็นเกฮีหรือผู้เล่นคนอื่นเข้ามาก็ตาม ลิเวอร์พูลพักค้างคืนที่อิสตันบูลและทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายครั้งแรก ก่อนจะบินกลับมายังเมอร์ซี่ไซด์ในช่วงบ่ายวันพุธ พวกเขามีเกมเยือนอีกครั้งในวันเสาร์นี้ ข่าวอื่นๆจากวงการฟุตบอลวันนี้ ทิโน ลิฟราเมนโตของนิวคาสเซิลรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บ ACL แต่จะต้องพักประมาณ 6-8 สัปดาห์ หลังจากบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าในเกมกับอาร์เซนอลตามที่ Sky Sport ได้รายงาน แม้ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะสร้างความปวดหัวให้ตัวเองเพิ่มขึ้น ด้วยการสำรวจความเป็นไปได้ที่จะจัดเกมกระชับมิตรช่วงกลางฤดูที่ซาอุดิอาระเบีย ถึงตอนนั้นรูเบน อาโมริมจะยังอยู่กับทีมหรือไม่ The Athletic เป็นข่าวรายงาน การแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ และคู่ที่น่าสนใจที่สุดคือบาร์เซโลนาพบเปแอสเชตี 3ของบ้านเรา แม้ว่าจะมีผู้เล่นตัวหลักหลายคนบาดเจ็บ ก็ไม่มีใครกล้ากำหนดราคาครับ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ